สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้น้องมิ้นและก็ร้านค้ารถยนต์คนเชียงใหม่นะคะ กลับมาพบกับทุกคนแหมแล้วในวันศุกร์แรกของเดือนตุลานะเจ้าสำหรับใครที่แบบใครได้รถมือสองไว้ใช้รถแบบสภาพดีๆใหม่ๆนะคะ บอกเลยว่าวันนี้น้องมิ้นจะอัปเดตให้เป็นรถที่แบบว่าที่เข้ามาใหม่ในรอบสัปดาห์นี้นะ คือบอกนิดนึงว่า สาม คันนี้นะมีทั้งหมดอยู่ สาม คัน สาม คันนี้ผ่านเจ้าของมาแค่คนเดียวค่ะ มือเดียวเชียงใหม่แท้ทุกคันเลยเนาะอย่างไรแล้ว ถ้าเกิดว่าใครที่แบบกำลังมองหารถอยากได้รถอยู่อย่าลืมนะคะ แวะเข้ามาดูได้เลยค่ะ หรือว่ามีเพื่อนนะ อยากได้นะคะ คนรู้จักอยากได้แนะนำได้ค่ะ วันนี้ถ้าดูไลฟ์แล้วแชร์นะคะ เอาไปเลย สองพัน บาท เนาะเสียงเสียงมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เท่สำหรับทุกคนนะคะบางทีแบบรู้สึกแบบไม่อยากคุยแข่งกับเขาเลยเนาะก็วันนี้ค่ะถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องมิ้นแต่เนาะกดหัวใจมาก็ได้นะคะ วันนี้ก็จะพาไปดูค่ะรถที่มาใหม่เนาะวันนี้มีตั้งแต่แบบเบนซ์นะปาเจโร่แล้วก็ฟอร์ดมีหลายประเภทหลาย segment เลยใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้โปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับมนุษย์เงินเดือนย้ำนะ มนุษย์เงินเดือนทำงานกินเงินเดือนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะคือถ้าเป็นแบบเจ้าของกิจการอย่างเงี้ยจะยากนิดนึงเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีเนาะคนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยบางทีมันก็อยู่ที่ความขยันของเจ้าของ ถ้าขยันขายขยันโปรโมทก็จะได้ขายแต่ถ้าเราไม่ขยันขายไม่ขยันโปรโมทก็ไม่ได้ขายใช่ปะเออเงินแต่ละเงินแต่ละเดือนของเราเนี่ยมันอยู่ที่ว่าความขยันของเจ้าของกิจการนะคะ แต่ว่ามัน คนที่แบบเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยมันดีตรงที่ว่าคือฉันจะทำหนูไม่ทำฉันจะทำงานเท่าเดิมหรือฉันจะขยันขึ้นฉันก็ยังได้เงินเดือนนะคะคือจะอยู่ตรงนี้คือช่วงนี้โปรโมชั่นสำหรับคนที่แบบมีเงินเดือนประจำนะคะดีมากเพราะว่าดอกเบี้ยเริ่มต้นนะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะสำหรับมนุษย์เงินเดือนนะคะมีเงินเดือนประจำเนาะย้ำมีเงินเดือนประจำนะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะบางคนไม่มีประวัตินะก็สามารถฟรีดาวน์ได้เช่นแบบหน่วย Ford Fiesta ด้านหลังนะ Ford Fiesta ด้านหลังนู้นขัดไปนู่นนะคะเออไม่มีประวัติก็สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ สองอย่างนะไม่มีประวัติก็คือเป็นแบบเครดิตดีอะหรือว่าผ่อนดีนะคะบ้านรถบัตรเครดิตดีเกินหนึ่งปีขึ้นไปฟรีดาวน์ได้เลยเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหารถอยู่ค่ะทำงานกินเงินเดือนเนาะใช้เอกสารแค่ <laughs> อันนี้ไม่ได้อยู่ในสคริปต์ <laughs> ฝุ่นค่อนข้างที่จะเยอะ <laughs> เอกสารง่ายๆนะคะใช้แค่ทะเบียนบ้านบัตรนะคะหนังสือรับรองเงินเดือนหรือว่าสลิปเงินเดือนเนาะพร้อม statement ย้อนหลังหกเดือนค่ะเอกสารแค่นี้เนาะคุณก็สามารถออกรถออกรถไปได้เลยโดยไม่ต้องดาวน์นะคะดอกเบี้ยตอนนี้เริ่มที่ สองจุดเจ็ดเก้า แถมยังไม่พอเดือนนี้นะคะมีโปรแถมน้ำมันเต็มถังน้ำมันเต็มถังนะแถมทองนะฟรีโอนฟรีจ่ายเลือกปักแถมประกันได้นะเพราะว่าประกันเนี่ยเลือกแถมได้เฉพาะเป็นบางคันถ้าชั้นหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสี่แสนขึ้นไปอะไรยิ้มอะไรมีใครคอมเมนต์มาเลยหรอ
จามเลย
ใช่แสดงว่ามีคนบ่นคิดถึงแน่นอนอะ ไม่เกี่ยว <laughs> เข้าข้างตัวเองไปทุกวันนะคะ ก็ถ้าอย่าลืมนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องมิ้นด้วยเนาะก็ถ้าอยากให้มาไลฟ์ทุกวันก็ขอกำลังใจนิดนึงกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็ พูดถึงไหนอ่ะลืมมัวแต่โม้อ่ะไปเรื่อยอ่ะเออเห็นไหม ดึงความสนใจเนาะอย่าลืมค่ะ มนุษย์เงินเดือนนะคะ ย้ำสำหรับมนุษย์เงินเดือนนะ เครดิตดี บ้านรถบัตร บัตรนะ อีออน ยูเม First Choice ได้หมด ขอให้ดีเกินหนึ่งปีขึ้นไปฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ คนตอนนี้คนที่เป็นแฟนกันนะคะสำหรับคนมีคู่นะ คนไม่มีคู่อย่างเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกคือแบบ
อยู่แม่ฮ่องสอนออกรถได้ก่อ
อยู่แม่ฮ่องสอนออกรถได้ค่ะ ลูกค้า ลูกค้าอยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็สามารถออกรถกับร้านค้ารถยนต์คนเชียงใหม่ได้นะคะก็จะได้รถเชียงใหม่แท้เลย ล่าสุดพี่จุ๋มไงขับรถ Honda Civic มาแลกกับ Civic ตัวใหม่เรา นั้นขับรถมาจากเลยนะ พี่จุ๋มก็ดูจากทาง YouTube นะอยู่จาก Facebook Live นี่แหละอ๋ออย่าลืม ไม่ใช่ว่ามินน้องมิ้นมีแค่ Facebook Live นะคะ น้องมิ้นมี YouTube ด้วยช่องรถมือสองคนเชียงใหม่นะคะ อย่าลืมถ้าเล่น YouTube ก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยเนาะ
คันสีน้ำเงินเท่าไหร่เหรอคุณ
สีน้ำเงิน
อันติด
อันติดสีเทาดำหรือเปล่าเอ่ยใช่ไหมเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ ระหว่างนี้ก็ระหว่างโมดูอันติดก่อนไหมหรือว่าดูเว้นก่อน อ่ะสีสีทำเมื่อกี้สีนะ
พาไป พาลูกค้าดูอันติดก่อน
อ่าดูอันติดใช่ไหมอ่ะตอนนี้นะคะ
น้องมิ้ว อ๋อน้อง
มีรถอยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบ คันเนาะก็ถ้าเกิดว่าอยากได้คันไหนก็แวะเข้ามาดูได้ในเว็บไซต์ก็มีคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดแปด วี ตัวท็อปสุดมีเนด้วยนะคะเนก็คือ Navy นะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดสี่สาม แถมทองด้วยนี่ตรงนี้แถมทองหนึ่งบาทนะคะก็ถ้าเกิดใครที่อยากได้รถที่ใหญ่ขึ้นรถเก๋งขนาดกลางและใหญ่ขึ้นตัวนี้ค่ะตอบโจทย์นั่งสบายอะไรหาง่ายเพราะเป็น Toyota นะคะ นิดนึง มืดเพราะว่าตัวเองนี่แหละเมื่อกี้ยืนตากแดดอยู่แล้วเดินเข้ามาปุ๊บไฟดับไม่ใช่หน้ามืดนะคะ ปรับม่านตาปรับไม่ทันนะ นี่ ด้านหลังเห็นไหมเนี่ยจะมืดนิดนึงนะคะด้านหลังจะเก็บของได้เยอะค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะนี่เลย นะคะรุ่น หนึ่งจุดแปด วี Corolla Altis <coughs> นะคะคันนี้เลยนะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะกดหัวใจกดหน้ายิ้มหรือว่าคอมเมนต์มาเพื่อให้รู้ว่าอยู่ด้วยกันนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูรถที่มาใหม่ประจำสัปดาห์นี้เริ่มต้นที่อันไหนดีอะมีปาเจโร่นะ มี มีปาเจโร่มีฟอร์ดเฟียสต้าแล้วก็มีเบนซ์เอาอะไรก่อนดี เอาเบนซ์ก่อนไหมเบนซ์ก่อนนะคะเบนซ์จะอยู่ทางด้านโน้นเบนซ์เนี่ยขอเล่านิดนึงได้ปะ คือไหนๆก็มีเรื่องละอยากจะเล่าเรื่องมากเลยเพราะว่าหลายวันวันนี้ยังไม่ได้เล่าเรื่องรถของลูกค้าที่มาขายเนี่ยให้ฟังเลยนะคะคันนี้เรื่องของเรื่องคือลูกค้าเจ้าของรถเบนซ์เนี่ยคันนี้เนี่ยเห็นเห็นคลิปน้องมิ้นใน YouTube นะคะ เอส แอล เค น้องมิ้นรีวิวอยู่แล้วแบบเฮ้ยบ้านพี่มีเบนซ์อยู่สี่คันแล้วพี่อยากเปลี่ยนอ่ะพี่อยากใช้ เอส แอล เอส แอล เค แบบเป็นรถในคอลเลกชันแบบ อยากหมักอยากเปลี่ยนก็เลยเอาคันนี้มาเปลี่ยนบอกเลยว่าคันนี้เจ้าของเชียงใหม่แท้มือเดียวคือเจ้าของคนเดียวนะคะตัวนี้ เนาะ C หนึ่งแปดศูนย์ คอมเพรสเซอร์ตัวสุดท้ายนะคะ เอ เอ็ม จี เนาะ เดี๋ยวจะขยับออกไปให้เห็นด้านหน้าเลยเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมืดใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งหากุญแจก่อน เฮ้ เหมือน พอกุญแจเยอะมากนะคะ วันนี้อาจจะดูกระเป๋าตุง ไม่ใช่เงินนะคะ กุญแจรถล้วน อ่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ คันนี้ราคาที่แบบสัมผัสได้ หกแสนกว่าบาทค่ะ ความปลอดภัยอันดับหนึ่งเลยเพราะว่า แอร์แบ็กมีอยู่แปดลูก เดี๋ยวเดี๋ยวขยับออกไปข้างหน้านิดนึง อยากให้ทุกคนเห็นพร้อมๆกันนะ จริงๆ รถเบนซ์เป็นรถที่ใครๆก็อยากได้ รวมถึงตัวน้องมิ้นเองก็อยาก เนาะ เพราะว่ามันปลอดภัย นะคะ ขยับมานิดนึง อ่า มาแล้ว ฮะ มาแล้วค่ะ นี่เปิดให้ดูพร้อมๆกัน โอ้ยแต่ละที่คาดผมหลุด อ่ะ เบาะไฟฟ้าเนาะตัวนี้ นี่นะคะ นี่ แอร์แบ็กมีอยู่แปดใบ เนาะ พวกนี้นะ มีตรงไหน นี่ ด้านข้างนี่ก็มี พยายามทำตัวให้เล็กที่สุดนะ ให้จะได้เห็นรถพร้อมๆกัน นี่นะคะ นี่นี่ นี่นะ มีตรงนี้ค่ะ เบาะไฟฟ้านะ ปรับเมมได้สามคนเนาะ นี่ปรับอะไรเนี่ย ไฟนะคะ นี่ ไฟปรับได้หลายระดับนะ ทั้งแบบออโต้แบบอย่างนี้ปะเลอะปะเตอเลย นี่นะเจ้านี่ ปรับไฟนะ นี่ปรับกระจกนะเจ้า ดูสิ รถเบนซ์มันแปลงเพราะอย่าง มันแปลงเพราะว่า detail มันเยอะ เข้าใจไหม เก็บรายละเอียดในรถเนี่ยมันเยอะมากเลย เดี๋ยวขอยืมหน่อย เออ นี่นะคะ นี่ ทั้งปรับกระจก ปรับไฟนะคะ ตัวนี้เนาะ เนาะ นี่ นี่เบาะเมมได้สามคนนะคะ ปรับระดับได้ด้านหน้า ปรับนี่เอาไว้ปรับกระจกอยู่ตรงนี้ เนาะ แอร์แบ็กอยู่ข้างๆ เห็นไหม มันจะมีแอร์แบ็กอยู่ตรงข้างนะ ตรงข้าง ตึงตั้งหน้านะคะ ตั้งหน้าก็มี พวงมาลัยตัวนี้คล้ายๆเหมือนของ เอส แอล เค เลย เพราะว่ามันเป็นคอมเพรสเซอร์เหมือนกันเนาะ รถปี ห้าศูนย์ เนาะค่ะ นี่ ด้านหน้า ตัวนี้เป็นแบบสปอร์ตนะ หนึ่งจุดแปด คอมเพรสเซอร์ ซี หนึ่ง ชื่อ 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 ชื่อเต็มๆนะคะ คือ ซี หนึ่งแปดศูนย์ Compressor เนาะ แล้วก็ Sport Edition นะ นี่นะเจ้า อ้าว นี่นะเจ้า เสียงยังดีอยู่หรือเปล่า เหมือนจะแบบ มันจะหายไปแวบๆนะคะ ถ้ายังเห็นอยู่ ยังได้ยินเสียงอยู่ทุกคน รบกวนคอมเมนต์น้องมิ้นนิดนึง อ่ะ ดูนิดนึง ในรถเบนซ์นะ ตัวนี้ระบบเกียร์นะคะ นี่มันมีอยู่ C กับ S คือการระบบการขับขี่นะคะ S คือการขับขี่แบบสปอร์ต พุ่งแรงกว่าเร็วกว่าเนาะ เวลาออกตัวมันจะปุ่งกว่า ตัวนี้แรงม้าจะค่อนข้างเยอะนิดนึง คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้าเนาะ แต่ถ้าแบบ comfort ก็จะแบบนิ่มนวลนะคะ เวลาใส่เกียร์มันก็จะขึ้นมาตั้งใน ในนี้ นะคะ แบบนี้เลย เนาะเห็นในหน้าจอใช่ปะอืมนี่นะเจ้านี่วิทยุระบบต่างๆอันนี้เป็นระบบ อี เอส พี คือระบบกันลื่นกันอย่างของมันนะคะอยู่ในนี้นี่เห็นไหม เนี่ย มีเกี่ยวกับเรื่องของ Airbags เนี่ยค่ะมีติดข้างหน้าเนาะ ปรับแอร์นะคะปรับได้สองฟากนะเจ้าตัวนี้ เอ เอ็ม จี ตัวตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะจัดเต็มมากราคานี่จับต้องได้ดูด้านหลังเห็นไหม มีมีตัวนี้มันจะเป็นแบบเหมือนเก๋งกลางเก๋งขนาดกลางเนาะนี่ มีช่องแอร์มีเบาะด้านหลัง นะคะ ส่วนค่อนข้างเนียบนิดนึง
วันนี้พี่มิ้นงามครับ
ขอบคุณค่ะเนาะตัวนี้ อยากให้บอก อยากบอกว่าเนี่ยมันมีสมุดคู่มือนะ สำเนาคู่มือรับประกันนะคะเอกสารประจำรถครบมากนี่ ราคาแค่หกแสน สามหมื่นเจ็ด ใครต้องแช่งแน่ๆเลย <coughs> รู้สึกว่าจะแค้น แค้นหน่อยของว่าแบบสำลักอะค่ะต้องมีคนบางคนเนี่ยแอบแช่งดิฉันเนาะหกแสนสามหมื่น หกแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะคะเนาะนี่มีคู่มืออยากรู้ไหมว่าคู่มือรถเบนซ์มีอะไรบ้างเปิดให้ดู ป๊าดรุ่นใหญ่อย่างกับพระคัมภีร์นะคะนึกว่าเพิ่งมาเปิดอ่านแบบไบเบิลอะตอนเด็กๆเรียนโรงเรียนคริสต์ไงเขาพระคัมภีร์ไบเบิลใหญ่เวอร์ประมาณนี้เลย เหมือนเป๊ะเนาะนี่นะคะ คู่มืออุปกรณ์ต่างๆเนาะ นะถ้าใครรู้สึกว่าแบบอยากได้รถเบนซ์ไว้ใช้สักคันนะนี่ เนาะ คันนี้แนะนำ เจ้าของคนเดียว การดูแลรักษารถเบนซ์พวกนี้ก็ไม่ได้ยากเพราะว่าที่ร้านจะมีอู่ ที่แบบมีช่างอ่ะมีช่างที่มันมีชำนาญการเนาะ
น้องมิ้นเริ่มเป็นหวัดแล้ว
ไม่ได้เป็นหวัดสำลักน้ำลายตัวเองอะคือพยายามพยายามเข้าข้างตัวเองว่าสุขภาพดีเพราะว่าออกกำลังกายนะแต่ว่าทีนี้ไม่ออกเลยคือเรื่องของเรื่องไปสักคิ้วมานะคะหลายๆคนจะไม่เห็นว่าทำไมมันหายจากการไลฟ์ไปหลายวันแล้วคิ้วลอกเข้าใจเกาะคือไปสักคิ้วเนี่ยแล้วแบบคิ้วมันลอกอะแล้วมันก็รู้สึกแบบไม่มั่นใจอะก็เลยแบบไม่กล้าที่จะพบหน้าผู้คนนะคะก็พยายามที่จะเก็บตัวเนาะแต่ว่ามันอดไม่ไหวเพราะว่าคิดถึงนะคะอยากให้แบบอยากคิดถึงคุณผู้ชมในไลฟ์นะคะอยากแบบเจอกับแฟนๆเพจเนาะนี่มือครบคันนี้พร้อมหาเจ้าของใหม่แล้วค่ะหกสามเก้าฟรีดาวได้เลยนะคะหรือว่า ตัวนี้จะซื้อเงินสดก็ได้นะเพราะว่า ตัวนี้คือถ้าแบบส่วนมากรถเบนซ์จะเป็นแบบอารมณ์แบบอาวุโสโอเคนะคะอยู่บ้านแบบว่าใช้ชีวิตในสุขใจวัยเกษียณหรือว่าแบบว่า ค่อนข้างที่จะมีอายุแล้วที่แบบอยากได้รถที่แบบเน้นความปลอดภัยจะเน้นเลยคันนี้ปลอดภัยมากเพราะแอร์แบ็กชั่งตามน้ำหนักไม่ได้ออกแบบแอร์แบ็กแบบรถชนตุ้มแอร์แบ็กแบบปุ๊บคือรถปกติธรรมดาคือจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมคะรถญี่ปุ่นทั่วไปแต่ตัวนี้เนี่ยคือมันดีตรงที่ว่าเวลาแบบ มันเกิดอุบัติเหตุกับอะไรกับเราเนี่ยคือความปลอดภัยมันมีค่อนข้างที่จะสูงกว่าเราอาจจะแบบเขาจะบาดเจ็บเพราะว่าแอร์แบ็กเข้าใจก่อนคือแอร์แบ็กมันออกมาตามน้ำหนักคือปกติบางคนเนี่ยเคยไปเยี่ยมเพื่อนเนี่ยแล้วเพื่อนแบบไม่สบายเอ้ยไม่สบายว่ะเพื่อนรถชนอุบัติเหตุเงี้ยเจ็บหน้าอกหนักมากคือแบบ แอร์แบ็กกระแทกแรงอย่างเงี้ยเออเพราะว่าแบบตัวค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วแบบแอร์แบ็กมันก็แตกมาคือก็เบียดกับตัวเข้าใจไหมคือเวลารถจนเนาะมันจะ มันจะบีบงี้ใช่ไหมคะแล้วแบบแอร์แบ็กก็เบียดตัวเองก็เบียดเงี้ยแอร์แบ็กแตกคนก็ตัวใหญ่ก็แตกแบบไปชนเงี้ยคือมันก็แบบอันตรายใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยมันออกมาคือแบบ พอๆกับน้ำหนักคนนั่งเข้าใจไหมมันจะ soft ตัวเราคือรองรับแรงกระแทกได้ดีนะคะตัวนี้ หกสามเก้าเจ้าของคนเดียวเดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งเลยละกัน ที่มาใหม่เป็นปาเจโร่ตะกี้ถ้าใครติดตามเพจอยู่จะเห็นนะคะว่าเพิ่งอัพไปเพิ่งมาสดๆร้อนๆเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะไป ดับเครื่องเอาไว้ตรงนี้แหละดีวะ ไม่เก็บแล้วด้วยอ๋อ <laughs> ออกได้ไหม <laughs> เดี๋ยวค่อยเก็บนะคะอ่ะ มันเป็นการนะเธอต้องถอยไปถอยมาอ่ะคือมันอยู่ข้างในก็ไม่เห็นไงอยากให้เห็นชัดๆนี่ ตัวนี้ นี่ นี่นะ แบบนี้ ซี หนึ่งแปดศูนย์ กดเปิด ปั๊บ นี่เปิดได้ กดเปิดได้จากกุญแจนะคะ ใครอยากได้เบนซ์คันนี้โอเคเลยนะคะมามาดูกันได้เนาะเบนซ์จริงๆมีหลายคันเดี๋ยวจะทำรีวิวให้ดูโดยรวมนะคะแต่วันนี้ขอพาไปดูว่าคันใหม่ๆก่อนอันนี้คันหนึ่ง มิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตค่ะเจ้าเดียวมือเดียวเจียงใหม่ สองจุดห้า จี ที เนาะ เลยนะเมื่อกี้พ่อบอกว่าเป็น วี จี Turbo นะคะตัวนี้รถเจียงใหม่แต่คืออาจจะ มันยังไม่ค่อยสะอาดนะคะเพราะว่าเพิ่งมาส่งเมื่อกี้ลูกค้าก็เห็นเนาะเห็นพร้อมๆกันในเพจเมื่อกี้อุ้ยลืมเปิดล็อกกุญแจอยู่นี่ <laughs> อ่าเปิดล็อกก่อน ตัวนี้นะคะ หลายๆคนก็ถามเป็นยังไงนี่เบาะไฟฟ้านะคะอาจจะมีความขี้ไคลเล็กน้อยเพราะว่าเรายังไม่ได้ล้างเนาะคือเห็นเลยเนาะเพราะว่าวันนี้กำลังมานะเจ้าอ่ะ สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้าเนาะ นี่ด้านหลังเบาะข้างหลังจะเป็นเบาะสีครีมนะคะค่อนข้างที่จะสะอาดเพราะว่าเจ้าของดูแลดี นะ นี่มีการใส่ตรงนี้มาด้วยนะ เจ้าของห้าขนาดเลยแต่ว่าไปออกรถใหม่นะนี่ มีอันนี้เรียกว่าอะไรอะเป็นแผ่นรองที่เป็นเหมือน เออแบบเข้าชุดกันมานะคะแอร์ด้านหลังนะเจ้า เนาะมือเดียวเชียงใหม่แท้เดี๋ยวให้ดูสมุดคู่มือรับประกันนิดหนึ่งเดี๋ยวไปหาก่อนเออ อาจจะแบบค่อนข้างขี้ไคลนิดนึงเพราะว่ามันไม่ได้อาบน้ำรถมันสกปรกเพราะว่ามันไม่ได้ล้างฝนตก อ่ะ นี่ นี่นะคะมีสมุดคู่มือรับบริการใช้รถเนาะ ตัวนี้ นี่ นี่นะ เข้าศูนย์มิตซูเชียงใหม่ตลอด ลืมมิซูมิตซูบิชิเชียงใหม่ พูดอะไรวะ มิตซูเชียงใหม่ตลอดเลยนะเจ้าคันนี้เนาะ อ่า นี่นะ ด้านหน้าแบบนี้ ถ้าใครที่ตามหา ปาเจโร่สปอร์ตอยู่นะคะ อย่าลืมแวะมาดูได้เลย แต่ว่ารอแป๊บนึงก็ได้นะ ตอนเย็นก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาส่งไป car care แล้วค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้ล้างไงบอกเลยว่าเขามาส่งเมื่อกี้ ก็อยากให้แฟนเพจได้เห็นนะคะ พร้อมๆกันก็เลยไลฟ์สดให้ดูก่อนดูรถรถด้านนู้นบ้างนะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ รถเป็นรถปีไอ้ยังเดี๋ยวก็ถามแต่ก็ตอบไม่ได้แหมมอก็คือรถเป็นรถปีสิบเอ็ดนะคะ เนาะตรงนี้ หรือว่าปีห้าสี่เบนซ์ตะกี้ห้าศูนย์อันนี้ปีห้าสี่เนาะ อืมอาจจะมีข้างบนนี้ด้วยอ่ะ เอาไว้ขนครัวเรียกว่าแหลกหลังคานะเจ้านี่แถมมาอันเนาะเดี๋ยวไปทำความสะอาดให้ก่อนนะใครที่อยากได้คันนี้ราคาอยู่ที่หกหกหนึ่งนะคะแถมทองหนึ่งบาทไม่เอาทองน้องมินให้ลดไปเลย สองหมื่น นะคะแถมน้ำมันเต็มถังฟรีโอนฟรีจัดนะคะถ้าเครดิตดีและเป็นมนุษย์เงินเดือนนะย้ำโปรโมชั่นนี้ดีมากสำหรับมนุษย์เงินเดือนนะคะเนาะ มีอะไรบ้างแถมน้ำมันเต็มถังฟรีโอนฟรีจัดฟรีประกันเลือกได้นะคะอันนี้ก็เป็นเลือกปหนึ่งก็ได้เนาะอ่ะ นี่คันหนึ่งที่มาใหม่ล่าสุดดูล้อก่อนล้อโตเวอร์คือตัวนี้เป็น Ford Fiesta ค่ะคันนี้ก็เจ้าของคนเดียวอันเมื่อกี้ก็เจ้าของคนเดียวอันนี้ก็เจ้าของคนเดียวเหมือนกันนะคะนี่ Fiesta คันนี้ หนึ่งจุดหก Sport สีเทาดำนะคะเทานกพิราบใช่ไหมใช่อ่ะดูข้างๆ คือช่วงนี้แบบจอดรถข้างนอกเยอะมากนะคะจะเป็นขี้ฝุ่น นี่เปิดให้ดูด้านใน นี่ค่ะเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ อ่า ราคาอยู่ที่แค่สองเก้าเก้านะคะตัวนี้ Ford Fiesta หนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้าเนาะ ก็แรงม้าร้อยกว่า Pajero เพราะว่ามันเป็นรถเล็กกว่าไง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี Sport Plus เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านในเดี๋ยวเปิดเข้าไปดูนั่งด้านในพร้อมๆกันเลยว่ามีอะไรบ้าง จริงๆรุ่นนี้มีสองคันนะ มีรถเพื่อนอีกคันหนึ่ง อ่า ตัวนี้นะคะ Ford Fiesta ข้อดีของมันอย่างหนึ่งคือ มันมีกันลื่นในตัวใช่ไหมคือตากล้องอ่ะใช้รถรุ่นนี้อยู่เนาะตากล้องคือน้องเม่นนะคะน้องเม่นใช้รถรุ่นนี้อยู่แล้วคือมีระบบกันลื่นที่แบบว่าอัตโนมัติคือมันแบบมันไม่ได้ขึ้นตรงนี้นะมันไม่ได้มีฮื้อปรับนะเจ้าแต่ว่าเวลาที่แบบว่าเราขับรถไปแล้วมันลื่นอ่ะ มันจะ ขึ้นกันล้อฟรีมีระบบขึ้นกันล้อฟรีขึ้นมาเลยกันไม่ให้รถไหลนะคะมันจะเป็น ไฟออกมาในหน้าจอนี้เนาะอืมอันเนี้ยมันสามารถสั่งงานได้ด้วยเสียงได้นะคะ วันนี้ต้องพูดภาษาอังกฤษนอกจากจะพูดคำเมืองพูดไทยแล้วต้องพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยนะคะเป็นพิธีกรร้านนี้ก็แบบว่า เป็นคนขายที่ต้องทำได้ทุกอย่างนี่ นะคะ แล้วก็ปรับได้เนาะใส่โทรศัพท์อะไรอย่างงี้ ต่อบลูทูธได้เลยนะคะ พวกนี้จะดีอย่างหนึ่งคือมันต่อบลูทูธง่ายนะคะ โทรศัพท์ไม่จำกัดยี่ห้อนะ อะไรก็ต่อได้นะเจ้าตรงนี้ สวัสดีค่ะ พี่นิด เดี๋ยวนี้ขายดิบขายดี ก็เรื่อยๆนะคะ ไม่ได้ขายดิบค่ะ ตอนนี้ <laughs> ขายรถ <laughs> ไม่ใช่มุก มุกไม่หาแล้วพาทุกคนเครียดอีก ทุกคนมึงอะไรของมึงนะคะ ก็นี่ เนี่ยเงียบเชียว radio
Radio.
อ่าเราก็จะสั่งคืน
F M frequency please.
เก้าสิบสี่จุดห้า
Tune ninety-four point five.
นะ นี่เห็นไหม คือตัวนี้นะเจ้า เป็นการฝึกภาษาอังกฤษในรถไปในตัวนะคะ เนาะแล้วลูกค้าไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าพวกนี้นะ มีสมุดคู่มือรับประกัน เนาะเจ้า นี่ นี่นะ พวกนี้นะคะ รถฟอร์ดพวกนี้มีสมุดคู่มือรับประกันทุกคันเลยของน้องมิ้นนะ มันต้องกลัวมันจะลุกมันจะล่มมันจะแล้ว เพราะว่าพวกนี้เอ่อมันจะมีคู่มือรับประกันพวกนี้ คือเราเอาสามารถเอาไปเคลมได้ นี่ไง เนี่ยคู่มือการเข้าสู่ของเขา เนาะ นี่ค่ะ ไมล์สุดท้ายอยู่ที่หนึ่งหนึ่งศูนย์หกเจ็ดหนึ่งนะ นี่ก็ไมล์ออกยังไงวะ นี่ นี่ไง ไมล์แท้เนาะคะ คันนี้บอกเลยว่าไมล์แท้นะเจ้า อ๋อ พี่นิดขายดี ใช่ใช่ <laughs> คิดถึงพี่นิดจังอยากไปสระผมด้วย นี่ก็ยังไม่ได้สระผมจริงๆแล้วนะคะ ทุกคนให้เข้าใจไว้ถ้าผู้หญิงมัดผมนะคะ หรือว่าแบบน้องมิ้นเนี่ยหนึ่งนะคะ ไม่ได้สระผมค่ะ เหตุผลหลักๆนะคะ สองก็คือขี้เกียจเซตนะคะ แต่เหตุผลหลักๆน่าจะอยู่ตรงนี้มากกว่า คือไม่สระขี้เกียจนะคะ ตื่นสายอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆแล้วเป็นคนที่รักสวยรักงามแต่บางทีก็ตื่นไม่ทันนะคะ ต้องมีเวลาเนาะนอกจากจะเป็นคนสวยเราต้องมีเวลาให้กับตัวเองนะ นี่ค่ะ มีสูตรคู่มือรับประกันด้วย มีคนมาติดเอาออกก่อน <laughs> นี่เนาะ นี่ค่ะ เสียบ ยู เอส บี ได้นะ อยู่ตรงนี้ เนาะ นี่ เราบอกแล้ว รถคันนี้ก็ดีอย่างหนึ่ง ฝึกภาษาอังกฤษไปในตัวนะคะ ก็เราสามารถสั่งงานได้ด้วยเสียง จะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Radio อะไรก็ว่ากันไปเนาะ ตัวนี้
พี่ไม่รู้ว่าอยู่ช้างเคียนนี่เองมาหาชื่ออยู่
ใช่อยู่ทางเชียน พี่นิดปิดร้านกี่โมงอ่ะ ไม่ได้ไปเจอเลย เดี๋ยวพิมพ์ละเวลาไปด้วยเนาะ เดี๋ยวจะไปสระผมด้วย <laughs> คือไปทำผมมา แต่ว่าก็ขี้เกียจสระผม คือก็ช่วงที่แล้วก็อย่างที่บอกไง เขาบอกว่าไปสักคิ้วมาเนี่ยนะคะ ให้ดูคิ้วนิดนึง คือห้ามโดนน้ำเจ็ดวัน แต่วันนี้คิ้วลอกไปหมดแล้ว ก็เริ่มจะโอเคขึ้น คือเวลาสระผมลำบากมาก เวลาสระผมต้องทำเงี้ย แล้วคือก็กลัวแบบเมื่อยคอก็เมื่อยแล้วก็คือแบบจับก็ไม่ทำอย่างเงี้ย
ไอเน็ตปิดสองทุ่ม
ใช่อ๋อโอเคปิดสองทุ่มแล้วพี่นิดเดี๋ยวหนูไปอุดหนุนนะคะอย่าลืมพี่นิดอย่าลืมนะแชร์ให้น้องมินด้วยนะคะอย่าลืมนะคะเข้ามาดูแล้วอย่าลืมแชร์น้องมินด้วยอ่ะคันนี้สามคันนะคะก็หมดแล้วที่มาใหม่คันนี้ก็ไม่ต้องติดไม่ติดเครดิตนะแล้วก็แค่เป็นพนักงานประจำก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสองเก้าเก้าผ่อนเดือนละ ห้าพันสี่ร้อยเก้า บาท ห้าพัน กว่าบาทเองนะคะลูกค้าเนาะ แปดสิบสี่งวดนะคะก็ถ้าอยากได้รถที่แบบว่าผ่อนไม่เกิน หกพัน นะแนะนำคันนี้เลยค่ะสำหรับมนุษย์เงินเดือนนะฟรีดาวน์ฟรีโอนฟรีประกันนะคะแล้วก็ยังไม่พอตัวนี้ แถมน้ำมันให้เต็มถังนะคะก็แบบออกรถก็คือมาแต่ตัวกับหัวใจแล้วก็เอาเอกสารไปด้วยนะคะจองไว้ได้เลยร้านนะเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เดี๋ยวให้ดูหน้าร้านนิดนึงบางคนเดี๋ยวจะมาไม่ถูก ลงไปดูข้างล่าง ร้านอยู่แถวๆสนามกีฬาเทศบาลนะคะตรงนี้เรียกว่าถนนรัตนโกสินทร์เนาะก็ถ้าเกิดมาสนามกีฬาเทศบาลก็ อยู่ เส้นทางเดียวกับถนนเลยก็อยู่ประมาณซ้ายมือนะคะทางซ้ายมือหาไม่ยากก่อนถึงศูนย์เบนซ์ข้างหน้านี่เป็นศูนย์เบนซ์นะคะหาไม่ยากเลยเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งนะคะเนาะยังไงถ้ามาไม่ถูกโทรหาน้องมิ้นก่อนได้ค่ะมีสองเบอร์สามเบอร์เนาะศูนย์ แปด หก หก เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หก สาม สาม สี่ หก สี่ หก ศูนย์ สี่ หนึ่งถึงสองนะคะหรือว่า ศูนย์ แปด หก หก ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง ค่ะติดต่อเฮียได้โดยตรงเนาะหรือว่าไลน์หาน้องมิ้นก่อนได้ที่ ไลน์ แอท ไซน์ เค เอช โอ เอ็น ซี เอ็ม นะคะแล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะ ที่อยู่ในร้านเรานะ สามารถดูได้เลยในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 รถมือสองคนเชียงใหม่ ดอท คอม นะคะเนาะเห็นไหมด้านหลังเนี่ยทั้งหมดเลย อืม อืมนี่นะทั้งหมดนี่ นะเจ็ดสิบคันเลือกดูได้เลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะทยอยอัปเดตนะทุกคันนะคะเอออัปเดตทุกคันให้ลูกค้าเลยนะคะในเว็บไซต์เพราะว่าคิ้วดีแล้วผมดีแล้วนะคะก็เริ่มมั่นใจเดี๋ยวจะอัปเดตทุกคันเลยนะคะคลิปวิดีโอเดี่ยวๆของรถนะคะแต่ละคันเป็นยังไงเนาะเจ็ดสิบคันถ้าน้องมิ้นบอกวันนี้ทั้งหมดคงไม่ทันเนาะห้าโมงครึ่งก็คงยังไม่เสร็จนะคะก็นี่ เข้าดูในเว็บไซต์แล้วก็ติดตามด้วยนะคะ YouTube ค่ะอย่าลืมเข้ามานะคะเห็นแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องมิ้นเนาะใน YouTube รถมือสองคนเชียงใหม่หรือว่าใน ไลน์ นะคะแอดมาเป็นเพื่อนกันได้เลยนะน้องมิ้นรอทุกคนอยู่นะคะวันนี้ขออนุญาตไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะสำหรับการติดตามไปแล้วเจ้าสวัสดีเจ้า
ชอบก็ต้องโปร่งใส รถมือสองคนเชียงใหม่บริการด้วยใจคำปรึกษา รับซื้อรถเก่านั้นให้ราคาสูงตัวยนั่นหนา ทุกคนสบายใจ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มราคา เชิญมาเชิญมารถมือสองคนเชียงใหม่ เชียงใหม่ ถูกอกถูกใจคนเชียงใหม่นั้นใจดี รถยนต์มือสองคุณภาพดี ก็ต้องมาที่ รถมือสอง คนเชียงใหม่